เรียนเพื่ออะไรรู้ไหมจะได้เห็นว่ามันมีที่พึ่งที่มั่นคงรออยู่ และอีกอย่างหนึ่งเรามีลูกไง อย่างน้อยเราจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหรือว่าเวลาลูกมาถามปัญหา ลูกเรียกว่าอะไรป้าป้าเรียกว่าพ่อ ป้าป้า ป้าป้าสุขทุกข์เราทำเองใช่ไหมตอบว่าไง ไม่ใช่พ่อทำเองลูกหรือไง <laughs> ใครทำ คนอื่นทำใช่ไหม ไม่ใช่แล้วมาจากอะไรอ่ะ มันอยู่ที่ความปรุงแต่งไงเนาะปรุงดีมันก็มีความสุขปรุงร้ายมันก็เป็นทุกข์แต่ใช่เราปรุงไหมเนี่ยหมอเล่าให้ฟังพี่สาวมีลูก แล้วก็สอนลูกแล้วลูกก็มาถามว่า แม่สอนลูกมีสตินะลูกเลยถามแม่สติคืออะไร อ่ะถ้าลูกถามจะตอบว่าไงป้าป้าสติคืออะไร มีสติก็มีสตังค์ไงลูกงั้นขอตังค์หน่อยป้าป้าเอาไปอันนี้มีสติไหมเนี่ย <laughs> สติคืออะไรอ่ะป้าป้าลองตอบซิ ตอบได้ไหมเนี่ยเนี่ยหลานเขาถาม แม่สอนลูกให้มีสติลูกก็ถามแม่สติคืออะไร แม่ตอบไปได้ไงทีนี้แม่เลยต้องรีบมาเรียนเลยแม่ต้องรีบมาเรียนเลย นี่ก็เหมือนกันนะ สติเป็นยังไง มาฟังนะข้อที่หนึ่ง สติมีความไม่เหม่อไม่เผลอไม่ล่องลอยเป็นลักษณะ คนที่ล่องลอยเหม่อเนี่ยมีสติไหม ไม่มีมาเห็นบุคลิกก็รู้แล้วนี่ขาดสติถ้าล่องลอยล่องลอยไปที่ไหนก็ต้องบอกลูกนะ มันก็ลอยไปคิดเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์นี่ไงลอยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยคิดดีคิดร้ายเนี่ยมันหาความจริงไม่เจอก็เลยต้องตั้งสติไงวิธีตั้งสติตั้งยังไง จะสอนลูกว่าไง มีฐานที่ตั้งอยู่กี่ฐาน ฐานแปลว่าที่ตั้งเห็นไหมฐานก็คือที่ตั้ง ฐานกายอย่างนี้ใช่ไหม นั่งอยู่ที่นี่เท้าอยู่ไหนมืออยู่ไหน เคยมีคนมาสอบสัมภาษณ์ไหมเคยรับสมัครงานมีคนมาสอบสัมภาษณ์ไหม แล้วเวลาคนมาสอบสัมภาษณ์เขาทำไงส่วนใหญ่ เขาจะตั้งสติเห็นไหมเขาจะทำตัวให้เรียบร้อยนะเข้ามามือวางนี้ขาเชิดเชิดหน่อยยิ้มยิ้มสบตา ปิ๊งปิ๊งหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเรียบร้อยแน่ เราจะขาดสติไหมเนี่ย ว่าส่วนใหญ่เขาจะตั้งสติจากรูปก่อนเห็นภาพไหมแล้วเขาจะระมัดระวังว่าเวลาคำถามมันเนี่ยเขาจะต้องตอบไงใช่ไหมเขาก็จะดู ความนึกคิดทางใจเขาให้ทันก็คือดูทั้งกายดูทั้งเวทนาดูทั้งจิตด้วยว่าเฮ้ยถ้าพูดคำนี้ไป ตกงานแน่ ส่วนใหญ่ก็ตั้งสติ จากฐานกายก่อนนะทีแรกนะแต่ไอ้ฐานจิตเขาอาจจะยากหน่อยนะเขาจะดูไม่ค่อยทันแต่ถ้าเขาตอบผิดนี่เนี่ยเขาเสร็จทันทีเลยนะ คือเขาสอบสัมภาษณ์ตกแน่นอนใช่ไหมว่าในคนมีสติมันจะคอยระวังไว้มีปฏิภาณไหวพริบว่าคำพูดจะพูดไปต้องเป็นยังไง มันถึงจะสำลิดที่ผลแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสถานการณ์ที่มันเลวร้ายแล้วกัน อันนี้ก็ตั้งสติแล้วนะนึกออกไหม อันที่หนึ่งมีความไม่ล่องลอยที่สองมีที่ตั้งตั้งแต่ฐานกายนะฐานเวทนาฐานจิตและก็ฐานธรรมอย่างนี้ก็จะยากหน่อยไปเรื่อยๆถ้าตั้งสติแล้วผลเป็นยังไง ผลมันจะทำให้จิตมันปกติเพราะถ้ามันลอยไปอย่างคนนั่งเม่อแล้วกันนะเปิดไปคิดแล้วไม่ดีมันก็จะทุกข์ใช่ไหมมันก็ไม่ปกติแล้วนี่ไง ไปคิดเรื่องอะไรราคะมากไปปกติแล้วแต่มันตั้งสติได้มันก็ไม่ไปเผลอคิดอะไรที่ล่อง ที่ไร้สาระแล้วกันนะจิตมันก็จะปกติหน่อย นี่ก็ผลลัพธ์มันก็จะปกติถ้าจำง่ายๆนะก็คือ ไม่ลอยก็ต้องมีที่ตั้งใช่ไหม และผลลัพธ์ปกติก็คือ ไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมก็แปลว่า จำได้ ใช่ไหมข้อที่สี่ก็เรียกว่าจำสภาวะได้ เหตุใกล้จำสภาวะได้ รู้จักคำว่าเหตุใกล้ไหม เหตุใกล้ เอาเหตุใกล้ของราคะคืออะไรตอนนี้มีราคะไหม ตอนนั่งตรงนี้มีราคะไหม ไม่มีแต่ถ้าไปกดดูภาพโป๊ะจะมีราคะไหม เรียกว่าเหตุใกล้ของมันไงถ้าไปยุ่งกับไอ้ภาพอย่างนี้เดี๋ยวราคะที่ไม่มีจะมีตอนนี้มีโทสะไหม ยังไม่มีนะยังรอดอยู่นะโอเค ต้องคอยถามไว้ให้รอบคอบก่อน <laughs> นะเช่นไปดูข้อมูลข่าวสารเรื่องคนนินทาคนพูดไปดีก็ได้เหตุใกล้จะเกิดโทสะไหม อยู่ๆนั่งสบายๆอยู่ๆไปกดดูที่เขานินทาด่ากันอะไรว่าร้ายกัน ตัดต่อภาพอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันได้ไหมเดี๋ยวไอ้ความไม่โกรธก็โกรธเลยสิก็ได้เหตุใกล้เหตุใกล้ของสติก็เหมือนกันทีนี้เห็นไหมมันจำได้ละ จำไอ้ความรู้สึกตัวจำสภาวะต่างๆได้แล้วว่าไอ้ราคะมันเกิดจากอะไรไอ้โทสะมันเกิดจากอะไรมันก็ไม่พยายามสร้างเหตุอย่างนั้นมันก็จะสามารถรักษาใจให้ปกติโดย ก็คือระลึกไว้แล้วก็ไม่ลืมนี่ไง ไม่ลืมไม่ลืมก็คือจำได้เห็นไหม ถ้าเห็นอย่างนี้จะได้สี่คำไม่ลอยก็มีที่ตั้งไม่ลืมก็จำได้เห็นไหม ไม่ลืม สติก็คือความไม่หลงลืมความไม่หลงลืม เวลาลูกมาถามอย่างเงี้ย เวลาเรียนหนังสือถ้าลูกเขาตั้งใจเรียนหนังสือ ใช่ไหมเขามีที่ตั้งครูสอนอยู่เขาตั้งใจเรียนเขาก็ไม่ลืมนะเขาก็จำแม่นแต่เขาก็ไม่เหม่อเห็นไหมจะเรียนหนังสือเก่งไหม สัมปชัญญะแปลว่าปัญญาสติสัมปชัญญะ นี่สอนแบบง่ายๆนะเผื่อไปสอนลูกแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องสุขทุกข์ไง เวลาทุกข์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาเคยมาปรึกษาบ้างไหม เรื่องทุกข์โกรธ ข้อสำคัญก็คือที่ว่าเลยนะมันต้องคุยกันเรื่องสบายใจเป็นการไม่ได้กับเขา อย่า อย่าไปใช้ตัณหาของเรา ที่อยากเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาก็จะ อึดอัด ว่าจะต้องเป็นดังใจเราใช่ไหม บางทีก็ต้องนะ ให้เวลา คำว่าให้เวลาหมายความว่าเขาอาจจะยังเด็กเกินไป เมื่อเขาโตขึ้นบางทีบางคนหลายคนก็ปรับพฤติกรรมนะหลวงพ่อดูไอ้ที่งอแงก็หายไปไอ้ที่พูดไม่ดีก็หายไปอะไรเงี้ย ก็เพราะเริ่มมีเหตุผลขึ้น อันนี้พูดถึงการเอาธรรมะไปใช้ กับครอบครัวนะแต่ต้องเข้าใจกันไงต้องเข้าใจเรื่องนี้ซะก่อนก่อนจะไปสอนคนรอบข้างหรือเป็นตัวอย่างให้คนรอบข้างได้